เหตุผลของยายป่วงตีนเปิมลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตลกสาวน้อยมีหยังเกิดขึ้น กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนบ่ว่าใน YouTube และอยู่ใน Facebook มื้อนี้วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับบรรยากาศมื้อนี้ฟ้าแจ่มฝนบ่ตกในภาคอีสานพี่น้อง การเปลี่ยนแปลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในฤดูกาลใหม่ที่สิเกิดขึ้น ถ้าเป็นวงใหญ่ตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับก็น่าสิมีการเปลี่ยนแปลงกันหลายหลังจากยายป่วงตีนเปิมที่ประกาศลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นที่เรียบร้อย แต่มีก็มีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์มีเรื่องตามมาหลังจากที่ ยายป่วงไปขึ้นกับเพชรลำเพลิน แต่ยายป่วงที่เป็นตลกอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโดนได้ ให้เหตุผลการลงจากสาวน้อย ตั้งแต่เหตุผลส่วนตัวถ้าไผติดตามชีวิตของยายป่วงตีนเปิม เพิ่นก็สิมีแม่อายุหลายแล้วสุขภาพบ่ดี ต้องไปดูแลแม่ผู้ให้กำเนิด การไปอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดให้บ่มีเวลาที่ดูแล เพราะว่า คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ละปีแทบสิบ่มีเวลาพักเวลาผ่อน มีงานติดๆกัน ตลอดทั้งปี ถ้ามีการเปิดฤดูกาลการบ่ไปขึ้นเวทีมีการแสดง มันก็ถิ่มความรับผิดชอบ แต่เมื่อหมอลำปิดฤดูกาลบ่มีสัญญากับวง จึงเป็นโอกาสให้ยายป่วงตีนเปิม ได้มีโอกาสตัดสินใจว่าว่าสิไปต่อ หรือสิเริ่มต้นชีวิตของเจ้าของจั่งใด การมาอยู่กับเพชรลำเพลิน เป็นวงใหม่ฤดูกาลที่สามคิวงานยังบ่หลาย เป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดที่ยายป่วง ตัดสินใจสิมาอยู่กับเพชรลำเพลิน ได้มีเวลาดูแลดูแลแม่ และเฮ็ดอาชีพเสริมค้าขายเล็กๆน้อยๆพอได้มีรายได้ จากการเปิดเผยของยายป่วงตีนเปิมอยู่ในไลฟ์สดก็บอกว่า แรกๆว่าสิรับเชิญกับเพชรลำเพลิน บ่ได้คิดว่าสิมาขึ้นเป็นกิจลักษณะ แต่เมื่อมา ขึ้นรับเชิญกับเพชรลำเพลินทางหัวหน้าวงเพิ่นบอกว่า เป็นหยังต้องมารับเชิญเป็นหยังคือบ่มาขึ้นกับเพชรลำเพลินเลย จึงตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุลเป็นเพชรลำเพลินสำหรับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มีคอมเมนต์ มีข้อสงสัยเป็นหยังต้องลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง และไปขึ้นกับเพชรลำเพลินก็เหตุผล สองสามข้อล่ะพี่น้อง การมาอยู่เพชรลำเพลินอาจสิเหมาะ กว่าอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มีเวลาดูแลครอบครัว ได้มีเวลาค้าขายเล็กๆน้อยๆพอพอมีรายได้และก็บ่ได้ถิ่มอาชีพ ศิลปินที่เจ้าของฮักไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ